น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ด้วยนะ กับตัว YARIS ATIV 1.2 Sport โฉมหน้า All New คันนี้นะคะ รถปี 2023 นะ รถมือเดียวสภาพสวยมากนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลย ได้เป็นไฟหน้าแบบ LED มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางขอบ 15 นิ้วนะคะ ปี 2023 ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ไฟเลี้ยวติดตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบติดฟิล์มให้เรียบร้อยติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลยนะ สภาพพร้อมใช้สุดๆ สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำไม่มีตำหนิ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android ปุ่ม Engine Start Air Auto เรียบร้อยแล้วนะ เบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะ รถปี 23 วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่เลขไมล์25,000 โลเท่านั้นเอง มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่สภาพป้ายแดงมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถปี 2023 เลยนะ รถประมาณปีเดียวเท่านั้นเองนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 100,000 บาทเลย กับตัว All New Yaris ATIV 1.2 Sport นะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เลขไมล์25,000 โลออปชั่นมาให้ครบจากโรงงานนะคะรถมือเดียวนะ ลูกค้าวารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย รีบติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรนัดนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะ คันนี้ราคาค่าตัว 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หายไปจากป้ายแดงเกือบ 100,000 บาทเลยลูกค้าขาได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะ ป้ายทะเบียนขอแจ้งก่อนนะคะ ว่าไม่ได้ป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนป้ายให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ลูกค้ารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ 20-24 กิโลลิตรเลยนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ส่วนไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวโคมใสๆสวยๆเลยนะคะ โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันลายเท่ๆแบบนี้เลยนะคะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางได้เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ยางขอบ 15 นิ้วนะ เป็นยางปี 2023 มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ปีใหม่ยังวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ พวกรอยซีลเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ ลูกค้าพวกสันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยคันนี้ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพพร้อมใช้เลยนะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ ลูกค้า ภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในใหม่ๆ ไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วไฟหน้าเปิดออโต้ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ดีไซน์ภายในมาให้ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะรุ่นนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาดูเลขไมล์ของรถกันนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้า ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กดรีโมทกดปุ่ม Start เหยียบเบรกนะคะได้เลย ไมล์แค่ 25,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันออปชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะ แล้วก็มีตัวกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ภายในนะสวยๆ ได้สภาพน้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลย การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้า บอดี้กว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่ขาดนะคะ ลูกค้ากลิ่นอายความใหม่ยังอยู่เลยนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัว New Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 2023 เลยนะคะคันนี้ ใครสนใจนะคะ หรือหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ นัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเสาอากาศนะคะ เป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคาเนาะไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ลูกค้า ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มวารันตีศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังของรถกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างมีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะ ยี่ห้อนะคะโลโก้ไทยโคยโตมีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตต่างๆ คือเดิมๆจากโรงงานเลย ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆสภาพน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ คานด้านหลังนะคะ ตรงๆเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้เป็นชุดซ่อมยางนะคะ ไม่มีล้อไหลแล้วเนาะสำหรับรถปีใหม่ๆเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบบอดี้เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะคะ เหมือนได้รถป้ายแดงเลยลูกค้าขาเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะ รถมือเดียวไมล์ 25,000 โลปี 2023 เลยนะคะสำหรับคันนี้ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 100,000 บาทเลยนะ หายไปจากป้ายแดงเกือบ 100,000 บาทเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ประหยัดเงินไปได้เกือบ 100,000 บาทเลย ลูกค้าเอารถคันนี้ไปใช้งานนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะนี่ ภายในใหม่ๆ สวยๆ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าวารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะนี่ กระจกเดิมแท้ทุกบานภาษีพรบทางร้านดูแลให้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะนัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด4สูบ1,200 ซีซี 94 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ครบเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะ คันนี้สวยมากลูกค้าขาสวยมาก พวกตาปั๊มนะคะโตโยต้าพวกแก้มพวกอะไรต่างๆเนี่ยคือครบเลย อยู่เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ครบรูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคันนี้สวยมาก สภาพป้ายแดงเลยนะคะนี่ หัวน็อตฝากระโปรง หัวน็อตแก้มด้านในตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะคะ หรือว่าตาปั๊มโตโยต้านะติดอยู่ครบเลย เดิมๆจากโรงงานเลยสภาพป้ายแดงเลยนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้นะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ YARIS ATIV 1.2 Sport โฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 2023 ราคา 459,000 บาท หายไปจากป้ายแดงเกือบ 100,000 เลยนะสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้น 7,800 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ คันนี้วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ด้วยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ